รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้เรื่องราวของรถก็มากมายเช่นเคยนะครับในรายการของเราสำหรับช่วงแรกเป็นเรื่องรถต้องรู้นะครับ วันนี้ผมได้ไปสัมผัสกับ Next-Gen Ford Ranger Raptor นะครับ พาไปลุยกันเบาๆ ไปดูนะว่ากระบะพันแกร่งที่มีสมรรถนะไม่ต่างจากรถสปอร์ตเลยนะจะมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องราวในวันนี้สนุกสนานครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ มีรถใหม่ที่น่าจับตากับ MG สี่ ครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว แล้วก็มีข่าวว่าจะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราครับ และ มาสด้า นะครับเปิดแคมเปญใหม่กับ Ultimate Service ครับ รวมถึงข่าวอื่นๆในช่วงนี้อีกมากมายครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ หลายๆท่านได้ทราบข่าวเรื่องของการปลอมป้ายแดงกันมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าการสังเกตหรือการดูรวมถึง ข้อมูลต่างๆ การใช้ป้ายแดงปลอมนั้นจะมีโทษอะไรบ้างครับ ท่านผู้ชมครับ รอพบนะครับ เรื่องราวของ Next-Gen Ford Ranger Raptor หลังโฆษณาครับ
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาถึงคิวของกระบะที่มีสมรรถนะโหดครับโหดที่ว่าทั้งในเรื่องของขุมพลังทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีและในเรื่องของรูปร่างหน้าตาครับ กับ Next-Gen Ford Ranger Raptor ครับรุ่นล่าสุดณวันนี้ครับตัว Ranger Raptor Gen ใหม่ปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะสำหรับวันนี้นะครับราคาจำหน่ายใหม่ของ Next-Gen Ford Ranger Raptor นั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทปรับราคาขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยแต่สมรรถนะ เปลี่ยนขึ้นแบบโอ้โห คือต้องเรียกว่า สุดยอดของกระบะพันแกร่งแล้วก็ว่าได้นะครับ นอกเหนือจากในเรื่องของสมรรถนะ ราคาที่ปรับมา หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นั้นถ้าเป็นคันนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะสีพิเศษนะครับเป็นสีเทาแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ที่ตกแต่งพิเศษเข้ามาเนี่ยจะเพิ่มอีก สองหมื่น บาท สีพิเศษที่ว่านอกจากสีเทาจะมีสีส้มอีกหนึ่งสีนะครับที่ปรับราคาเพิ่มเหมือนกันแต่ base ของเขาเนี่ยรุ่นเดียวเลยหนึ่งแปดหกเก้านะครับเป็นราคาค่าตัวของเขา facelift ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดชุดโคมไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับรวมถึง Daytime Running Light ที่อยู่ในตัวเดียวกันแล้วก็เป็นรูปตัว C ระบบต่างๆที่อยู่ใน Matrix แอล อี ดี อันนี้นะครับนอกจากเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติแล้วเขายังมีการ pan ตามพวงมาลัยด้วยนะในตอนกลางคืนในแสงสว่างค่อนข้างจะเคลียร์และชัดเจนมาก กล้องรอบๆคันจะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีเด่นล้อเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยาง all terrain รุ่นท็อปจาก บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู ไซส์ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับฝาท้ายมีระบบช่วยผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ตอนเปิดเนี่ยก็ ไม่ต้องใช้แรงมากแต่ตอนปิดแทนที่ฝาท้ายน้ำหนักหลายสิบกิโลเนี่ยจะใช้น้ำหนักเยอะๆไม่เลยอันนี้จะเป็นใช้น้ำหนักเบามากๆแล้วก็ในกรณีที่เราไปออกแคมป์กลางป่านะครับหรือใช้งานในรูปแบบ adventure เขาจะมีตัวปลั๊กนะครับที่สามารถเสียบพ่วงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้พัดลมเอยหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันใช้กินไฟไม่เยอะเนี่ยต่อพ่วงเข้ากับตัวของปลั๊กของ Raptor ที่อยู่ด้านหลังได้เลยการพัฒนาของ Fox พัฒนามาใหม่นะครับมีในเรื่องของวาล์วที่ ทำมาดีขึ้นนะครับแล้วก็ปรับ ความหนืดได้ด้วยนะปรับได้ด้วยตัวเองเพราะเขามีโหมดมาให้ ภายในมีการออกแบบค่อนข้างสปอร์ตนะครับเพราะว่าต้นทางแล้วเนี่ยเขาให้ทาง Sport Performance นะครับมาช่วยดีไซน์หน้าจอท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นมาตรวัด สิบสองจุดสี่ นิ้วตรงนี้นะ ขนาดใหญ่นะแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทุกสิ่งอย่างเนี่ยจะสามารถแสดงได้จากที่หน้าจอตรงมาตรวัดตรงนี้ได้รวมถึงจอทัชสกรีนขนาด สิบสอง นิ้วที่อยู่ด้านข้างกดใหญ่โตเป็นเหมือน iPad ติดรถเลยก็ว่าได้นะครับแสดงแผนที่การทำงานตรงนี้จะเป็นส่วนของ Navigator ติดรถนะแต่ตัวของระบบเองก็ สามารถเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับนอกจากความใหญ่โตของรถแล้วเนี่ย detail เล็กๆน้อยๆอย่างการเก็บเสียงห้องโดยสารต่างๆนานาเนี่ยเขาทำมาให้แบบค่อนข้างจะพรีเมียมเลยทีเดียว นอกจาก ตัวของเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยเทคโนโลยีเพื่อความซิ่งผมบอกอย่างนี้เลยนะพวงมาลัยคุณก็สามารถปรับน้ำหนักได้นะคุณก็มาดูที่หน้าจอนะครับมีทั้ง normal มีทั้งในส่วนของ comfort แล้วก็ sport ซึ่งน้ำหนักพวงมาลัยนี่ต่างกันชัดเจนนะครับท่อไอเสียยังปรับเสียงได้อีกนะมีทั้งเสียงเงียบนะครับมีทั้งเสียง ปกติสปอร์ตแล้วก็บาร์ห้าขุมพลังเป็นเทอร์โบคู่นะ ตัวนี้ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ วี หก เบนซิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าพร้อมแรงบิดอีก ห้าร้อยแปดสิบ กว่านิวตันเมตรเนี่ย โอ้โห เหลือเฟือสมรรถนะไม่ต่างรถสปอร์ตนะครับ เพียงแค่ตัวของโครงสร้างมันเป็นกระบะเท่านั้นเองนะ คือต้องบอกว่า สนุกขับสนุกมากๆนะครับ แต่ทางโรงงานผู้ผลิตของ Ford นั้นเนี่ย ล็อกความเร็วปลายไว้อยู่ไม่ถึง สองร้อย นะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เศษๆโดยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แต่แน่นอนอ่ะพอมาได้ กดได้ซัดได้ใช้ความเร็วเนี่ย เสียงท่อมันกระหึ่มดีจังนะคุณผู้ชมคือ อย่างบาห้านะ ฟังเสียงนะ เสียงมันห้าวหาญขึ้นมาเลยนะ มันจะทุ้มๆกังวานกังวานหน่อยนะ เอาล่ะ เข้าสู่ Off-road Mode นะ ก็ขับสองตอนนี้ระบบเขาปรับไปให้เป็น โฟร์ High แล้วนะครับ ตัวของ ขับสี่ที่จะปรับมาเป็นขับสองหรือขับสองเป็นขับสี่ High เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องหยุดรถนะ ระบบเขาสั่งการทำงานให้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น โฟร์ แอล คุณต้องไปอยู่ที่เกียร์ว่าง เพราะฉะนั้นต้องหยุดรถ ก่อนเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะมาเจอสถานการณ์ที่มันเป็นเนินนะ ผมจะปรับโหมดอีกครั้งไป โหมดของเอ่อการไต่เขานะครับ ก็ ให้ระบบเขาจัดการเอาเองนะ ตัว เกียร์นะครับ โหมดเนี้ย เขาให้ปรับมาที่เกียร์ว่างก่อน ระบบถึงจะ ใส่ เป็น โฟร์ แอล ให้ พอระบบทำงานปุ๊บ ผมใส่ D ครับ แล้วค่อยๆ walking speed ไป เนี่ย คือพอเราใส่ โฟร์ แอล ปุ๊บนะ ลืมบอกไปว่า Raptor เขาให้ differential lock มาทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ ผมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้คันเร่งเท่าไหร่นะ differential lock มันก็คอยช่วยแบบ บิดล้อนะให้มันฟันฝ่าอุปสรรคไปเองแต่ถ้ามันไม่พอครับก็ต้องใช้คันเร่งเสริมนะต้องใช้รอบเครื่องยนต์เสริมเข้ามาแต่เมื่อกี้สถานการณ์ที่เตินเนินชันไม่ชันมากไปสบายๆแม้ล้อจะลอยนิดหนึ่งนะวัดลิงก็คอยกดให้ยางทั้งสี่มันติดพื้นตลอดครับ คุณผู้ชมพอมาสู่ไอ้ตรงหมวดหมวดที่มันเป็น กรวดนะครับ ที่ผมใช้อยู่ในขณะนี้นะมันก็ปรับในเรื่องของการ ปล่อยพลังจากเครื่องยนต์ปล่อยตัวแรงบิดจากเครื่องยนต์มานะเนื่องจากพื้นมันค่อนข้างจะยวบนะครับเขาก็สามารถแบบ สั่งงานมาให้มันพอเหมาะพอเจาะกับสภาพเส้นทางที่เราได้สัมผัสเลยแหละ ถ้ามันไม่ไหวคุณก็ไปปรับให้มันประยุกต์ใช้กับโหมดอื่นๆนะอย่างกรณีถ้ากรวดมันติดหรืออะไรก็ปรับไปเป็นโคลนหรือเป็นอะไรเพิ่มพอให้มันมากขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดที่ระบบนี้ติดตั้งมาตั้งแต่ในเจนที่แล้วละแต่วันนี้ก็มีการพัฒนาให้มันดีขึ้นมากว่าเดิม แล้วก็เนี่ยสถานะในการแสดงนะครับจากกล้องมองภาพรอบคันเอ้ยก็ดีหรือการใช้งานระบบการใช้งานอาวุธลับต่างๆมีโชว์ให้หมดนะผู้ชมอยู่ที่ข้างหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วตรงมาตรวัดตรงนี้ครับ ผมบอกว่าเราจะรู้ทุกสิ่งอย่างที่ เกิดขึ้นกับรถคันนี้ได้นะ ยกระดับกระบะในบ้านเราคู่แข่งในตลาดไม่มีอ่ะผมกล้าพูดอย่างนั้นดีกว่า เทคโนโลยีที่ใส่ไปในคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า Ford มีอะไรอยู่อ่ะมันอยู่ใน Raptor ทั้งหมดซึ่ง มันน่าจะอยู่ในสปอร์ตนะแต่สปอร์ตก็มีพวกในส่วนของเอ่อตัว Mustang นะครับซึ่ง Mustang มีอะไรอะ Raptor ก็มีใกล้เคียงกันมากขุมพลังเนี่ย สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เบนซินนะเกือบ สี่ร้อย แรงม้า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ลองในโหมดสปอร์ตไม่ถึง หก วินะครับแรงจริงหลังติดเบาะเลยเจอช่วงล่างฟอกเข้าไปเอาอยู่สยบความเกรี้ยวกราดของขุมพลังเนี้ย สบายๆนะปรับได้อีกคุณอยากจะปรับเป็น normal ครับปรับเป็นปกติปรับเป็นสปอร์ตหรือปรับเป็นบาร์ห้าโหมด การ absorb ของโช้คอัพจาก Fox ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปในโหมดแต่ละโหมดที่เขา fix เอาไว้นะครับ Terrain Management System แบ่งด้วยกันถึง เจ็ด โหมดการขับขี่ด้วยกันนะวันนี้เราลองอยู่ประมาณ สองสาม โหมดก็สบายคือก่อนหน้านี้ถ้ารถที่มันไม่มีระบบพวกนี้มาช่วยนะทักษะของผู้ขับขี่สำคัญในการผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้แต่พอวันนี้ Terrain Management System เข้ามา เข้ามาทำให้ ผู้ขับขี่ไม่ต้องมีทักษะมากมายนักในการใช้เส้นทางลุยแบบนี้นะครับหรือโหดกว่านี้ก็ได้ ถามว่า คนที่ซื้อ Raptor ไม่ต้องมามองในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแล้วนะครับ ล้านเกือบล้านเก้าเนี่ยกับอัตราสิ้นเปลืองที่อยู่วันนี้ผมใช้อยู่ประมาณเจ็ดโลลิตรนะกับระยะทางประมาณสามร้อยกิโลเมตรโดยประมาณที่ได้จับ Raptor คันนี้ผมไม่มองเพราะว่าคนที่จะซื้อ Raptor คนที่จะใช้ Raptor คงไม่มองเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเหมือนกันแต่จะไปมองในเรื่องของการตอบโจทย์การใช้งานของเขาครับรูปแบบกิจกรรมไลฟ์สไตล์ของเขาที่เป็นยานพาหนะสำหรับการตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเขาได้
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X. Be uncharted.
เพราะคุณค่าที่ไม่สิ้นสุด คือการก้าวไปพร้อมกัน ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่
Feel the drive.
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับ มาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เนี่ยเข้าช่วงของปลายปีนะครับ เป็นช่วงเทศกาลขายรถยนต์กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ายรถยนต์ก็จะมีการจัดโปรโมชั่นต่างๆนำเสนอกันมากมายรวมทั้งเปิดตัวรถใหม่นะครับ เรียกว่าเตรียมการที่จะเรียกว่าดึงคนเข้าโชว์รูมเลยนะครับ รวมทั้งนอกจากนั้นในเรื่องของบริการหลังการขายก็มีการทำโปรโมชั่นกันมากมายเช่นเดียวกันนะครับ Mazda เปิดบริการใหม่นะครับที่มีชื่อเรียกว่า Ultimate Service ครับ นายทีเพิ่มพงษ์พันธ์รองประธานบริหารอาวุโสบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัด ประกาศยกระดับคุณภาพการบริการสร้างมาตรฐานใหม่ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไทยในด้านการดูแลลูกค้า ด้วยการเปิดตัวบริการหลังการขายรูปแบบใหม่ Mazda Ultimate Service เป็นโปรแกรมใหม่ที่ Mazda ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อดูแลผู้ใช้รถ Mazda มากถึง ห้า รุ่น ประกอบด้วย Mazda สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า และ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด และถือเป็นการมอบสิทธิพิเศษด้านบริการหลังการขายครั้งแรกของบริษัทรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น โดยครอบคลุมลูกค้าที่ซื้อรถยนต์ Mazda ใหม่ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไป Mazda Ultimate Service นั้นประกอบด้วยการรับประกันคุณภาพของรถยนต์ตลอดระยะเวลา ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ครอบคลุมเรื่องของค่าซ่อม ค่าแรง และค่าอะไหล่จากการซ่อม พร้อมคุ้มครองอะไหล่ที่บกพร่องตลอดอายุการคุ้มครอง ฟรีค่าบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะตลอดระยะเวลา ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งค่าแรง ค่าอะไหล่ และผลิตภัณฑ์ของเหลวและสุดท้ายฟรีบริการให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ Roadside Assistance ตลอดระยะเวลา ห้า ปี นอกจากนี้ในรุ่น Mazda สอง Mazda ได้จัดโปรแกรมสุดพิเศษเช่นเดียวกัน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของรถยนต์นั่งซิตี้คาร์ด้วยการมอบฟรีแพ็กเกจค่าบำรุงรักษาตามระยะทาง หรือ Mazda Care ประกอบไปด้วยฟรีค่าแรง ฟรีค่าอะไหล่ และผลิตภัณฑ์ของเหลว ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งดอกเบี้ย สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และยังรับประกันคุณภาพนานสูงสุด ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร กระแสของรถไฟฟ้าก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับ เอ็ม จี ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำของรถไฟฟ้าในบ้านเรานะครับ แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะในบ้านเรานะครับ ในโลกของยานยนต์นี่ เอ็ม จี เขาก็โด่งดังในเรื่องรถไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดเปิดตัว เอ็ม จี โฟร์ นะครับ ซึ่งก็เป็น เอ็ม จี ที่ใช้แพลตฟอร์มใหม่สำหรับรถไฟฟ้าของเขาครับ เอส เอ ไอ ซี Motor Corporation บริษัทแม่ของ เอ็ม จี เปิดเผยถึงความสำเร็จในการบุกตลาดรถพลังงานไฟฟ้าในยุโรป และสามารถทำผลงานติดอันดับ หนึ่งในสิบ แบรนด์รถพลังงานไฟฟ้ายอดนิยมในประเทศสวีเดน นอร์เวย์ อังกฤษ และในอีกหลากหลายประเทศ ล่าสุดนำเสนอ Global อี วี รุ่นใหม่ เอ็ม จี โฟร์ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในประเทศจีน โดยใช้ชื่อว่า เอ็ม จี มู่หลานต่อเนื่องด้วยการเปิดตัวที่ประเทศอังกฤษเมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนภายใต้ชื่อ เอ็ม จี โฟร์ Electric และเตรียมเข้าทำตลาดในอีก หก ทวีปทั่วโลกภายในปี สอง พันยี่สิบสาม โดยจะทยอยเปิดตัว เอ็ม จี โฟร์ อย่างต่อเนื่องในยุโรปไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน ในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ กลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง กลุ่มประเทศในอเมริกาใต้ รวมถึงประเทศไทยในเร็วๆนี้ด้วย เอ็ม จี โฟร์ เป็นรถไฟฟ้าโมเดลแรกที่พัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม เอส เอ ไอ ซี Nebula Technology ซึ่งออกแบบมาสำหรับรถพลังงานไฟฟ้าโดยเฉพาะสามารถใช้ได้กับรถไฟฟ้าหลากหลาย segment ครอบคลุมตั้งแต่รถขนาดเล็กไปจนถึงรถขนาดใหญ่ และยังรองรับแบตเตอรี่ได้หลากหลายความจุสำหรับ เอ็ม จี โฟร์ นั้นจัดอยู่ใน C Segment Hatchback รถพลังงานไฟฟ้า ห้า ประตู ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และกระจายน้ำหนักแบบสมมาตร ห้าสิบ ห้าสิบ รองรับด้วยระบบช่วงล่างสมรรถนะสูงแบบอิสระ สี่ ล้อ เอ็ม จี โฟร์ มีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ โดยมีการออกแบบเหมือนรถแห่งอนาคต และยังเป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยอย่างสูงสุดตามแบบฉบับของ เอ็ม จี ไปกันที่งานเซ็นทรัลอยุธยามอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะจัดกันยิ่งใหญ่เลยนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ มีรายละเอียดมาฝากครับ เซ็นทรัลอยุธยาโดยนายธนพัฒน์วงศ์ประเสริฐผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา เปิดการแถลงข่าวการจัดงานเซ็นทรัลอยุธยามอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง โดยได้รับเกียรติจากนายไพรัตน์เพชรยวน รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการแถลงข่าว พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานภาครัฐระดับจังหวัด และภาคเอกชนเข้าร่วมสนับสนุนการจัดงานอย่างคับคั่ง จนเป็นงานแสดงสินค้าที่ยิ่งใหญ่แห่งปี จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้ ภายใต้แนวคิดรถใหม่ ปีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย เป็นการจัดงานแสดงและจำหน่ายรถยนต์ รถจักรยานยนต์ พร้อมอุปกรณ์ประดับยนต์ และศูนย์บริการครบวงจรบนพื้นที่การจัดงานกว่า สามพัน ตารางเมตร บริเวณพื้นที่ด้านหน้าอยุธยาฮอลล์ชั้น สอง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอยุธยา งานในปีนี้นอกจากจะได้มียานยนต์ทุกรูปแบบมาให้ชมแล้ว ยังมีการจัดโปรโมชั่นสิทธิพิเศษมากมาย รวมทั้งจัดจัดกิจกรรมความบันเทิงอื่นๆ ในช่วงเวลาของการจัดงาน เช่น Car Audio ประกวดเครื่องเสียงรถยนต์พร้อมพริตตี้ เอ็ม ซี ตัวท็อป แรลลี่เก้าวัดไหว้พระชมเมือง ประกวดหนูน้อยมอเตอร์โชว์ ประกวดมิสมอเตอร์โชว์ Car Club Meeting รวมกลุ่มผู้ชื่นชอบรถยนต์ Classic Car Caravan ที่สุดของคนรักรถเก่าเป็นต้น
ผมในนามของชาวพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ให้ความเชื่อมั่นนะครับ กับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่จะมาเที่ยวชมในงานนี้นะครับ ว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ และชาวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยบอกเลยว่ายังมีของดีอีกมากมายนะครับ ที่รอพวกท่านได้มาเที่ยวชมนะครับ และมากินมาใช้นะครับ
ครับก็เป็นปีแรกนะครับที่เราเริ่มจัดงานนะครับมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับศักยภาพในการจัดของเราเนี่ยเรามีพื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตรนะครับที่จะรองรับในการจัดงานมอเตอร์โชว์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็ ที่จอดที่พักนะครับบริเวณต่างๆนะครับที่พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกกับทาง ลูกค้าที่เข้ามาเที่ยวชมงานในครั้งนี้นะครับช่วงเดือนธันวาคมนะเป็นช่วงของ ในเรื่องฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวและฤดูกาลแห่งการช้อปปิ้งนะครับเราก็มากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในภาพของเมืองอยุธยากันนะครับแล้วก็เป็นช่วงของ seasonal ในช่วงของการเดินท่องเที่ยวนะครับเราก็จะสนับสนุนในเรื่องของการขับขี่นะครับปลอดภัยนะครับให้กับยวดยานต่างๆนะครับสนับสนุนให้ลูกค้าที่มาช็อปมาซื้อรถยนต์ของไปแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการขับขี่ยวดยานอย่างปลอดภัยด้วยครับ
Primus Auto House จับมือกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรีนะครับ จัดกิจกรรมที่เรียกว่า Primus Pro Am Charity Invitation สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลครับ ณัฐวุฒิตั้งคารวคุณประธานบริษัท Primus Auto House จำกัด ผู้จำหน่ายรถยนต์ Mercedes-Benz Mercedes เอ เอ็ม จี Mercedes อี คิว และ Mercedes Maybach อย่างเป็นทางการ ร่วมกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี จัดแถลงข่าวการแข่งขันกอล์ฟการกุศล Primus Pro Am Charity Invitation สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ที่สนาม The อาร์ จี City Golf Club หารายได้สมทบทุนมอบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล โดยกิจกรรมการกุศลครั้งนี้จะเชิญชวนลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟสมัครเข้าร่วมการแข่งขันในลักษณะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในแบบ Exclusive กับ ยี่สิบเจ็ด โปรกอล์ฟสาวระดับชั้นแนวหน้า ซึ่งนายกฤษดาตันทวิไลนายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี จะจัดรูปแบบการแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์มืออาชีพแบบโปรแอม มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ทีม และทางสมาคมได้คัดเลือกโปรกอล์ฟสาวเข้าร่วมกิจกรรมมากถึง ยี่สิบเจ็ด ท่าน โดยเน้นโปรที่มีผลงานและทำคะแนนสะสมได้ในลำดับต้นๆ อาทิโปรปลาย พัชรจุธาคงประพันธ์ โปรแจน อัญชิสาอุตมะ โปรแต้ม สลาพลแช่มช้อย เป็นต้น นอกจากจะได้เข้าร่วมการกุศลแล้วยังมีของรางวัลมากมายรวมถึงรางวัล Hole in One รถยนต์ Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde มูลค่า สองจุดห้าเก้า ล้านบาทด้วย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ไปกันเลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน วิธีสังเกตป้ายทะเบียนปลอม จากกรณีผู้ซื้อรถใหม่ติดป้ายแดงออกจากโชว์รูมโดยไม่ทราบว่าเป็นป้ายแดงปลอมและภายหลังถูกตำรวจจับข้อหาใช้เอกสารทางราชการปลอมและถูกดำเนินคดีอาญานั้นเชื่อว่าผู้ซื้อรถใหม่หลายคนก็คงไม่ทราบได้ว่าป้ายแดงที่ติดมากับรถเป็นป้ายปลอมหรือไม่รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ มีวิธีการดูป้ายแดงที่ถูกต้องจะมีลักษณะอย่างไรไปชมกันครับ กรมการขนส่งทางบกออกประกาศแนะนำสำหรับผู้ที่ซื้อรถยนต์กับตัวแทนจำหน่ายรถและต้องการตรวจสอบป้ายทะเบียนด้วยตัวเองว่าเป็นป้ายที่ถูกต้องหรือไม่ป้ายแดงที่ออกให้โดยกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนั้นสามารถสังเกตได้จากตัวย่อนูนขอสอที่มุมด้านล่างขวาต้องมีลายน้ำตราเครื่องหมายราชการกรมการขนส่งทางบกรูปมาตุลีเทพบุตรขับรถเทียมม้าปรากฏในแผ่นป้ายทะเบียนรถซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะที่กำหนดไว้ ป้ายแดงนี้กรมการขนส่งทางบกออกให้แก่บริษัทตัวแทนจำหน่ายรถสำหรับใช้ติดรถเพื่อนำรถไปส่งให้ลูกค้าหรือนำรถไปซ่อมแซมเท่านั้นผู้ซื้อรถควรตรวจสอบป้ายแดงที่ติดจากตัวแทนจำหน่ายให้ถูกต้องเตือนผู้ใช้ป้ายทะเบียนปลอมทุกชนิดจะมีโทษตามกฎหมายอาญาซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดห้าปีปรับสูงสุด หนึ่งแสน บาทนอกจากนี้ผู้ใช้รถยนต์ป้ายแดงยังมีเงื่อนไขการใช้งานตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเจ็ด เขียนไว้ว่าผู้ใดมีรถยนต์ไว้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมถ้าจะขับเองหรือให้ผู้อื่นขับเพื่อการนั้นต้องได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนและให้ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกเว้นแต่มีความจำเป็นและได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนแต่หากเจ้าของรถมีความจำเป็นที่จะต้องขับรถป้ายแดงในเวลากลางคืนก็สามารถทำได้ โดยจะต้องได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนก่อนทุกครั้งและในมาตรา ยี่สิบแปด เขียนไว้ว่าในการขับรถยนต์ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ผู้ขับต้องบันทึกรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชื่อรถ หมายเลขตัวรถ และหมายเลขเครื่องยนต์ของรถ สอง ความประสงค์ในการขับรถยนต์ สาม วันเดือนปีและเวลาที่นำรถออกไปขับและกลับถึงที่ สี่ ชื่อและชื่อสกุลของผู้ขับ เพื่อใช้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหากมีการเรียกตรวจ ซึ่งสมุดคู่มือนี้ควรพกติดไว้ในรถเสมอ กรมการขนส่งทางบกได้ออกประกาศแนะนำการใช้ป้ายแดงจะต้องใช้คู่กับสมุดคู่มือประจำรถโดยอนุโลมให้ใช้ป้ายแดงเป็นการชั่วคราวไม่เกิน สามสิบ วันนับจากวันรับรถหากเจ้าของรถนำป้ายแดงไปใช้เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดโดยไม่ดำเนินการนำรถไปจดทะเบียนให้แล้วเสร็จถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ฐานใช้รถโดยไม่จดทะเบียนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้หากรถยนต์ถูกโจรกรรมจะยากต่อการติดตามตรวจสอบจึงแนะนำให้ผู้ที่ซื้อรถใหม่เร่งนำรถมาจดทะเบียนให้ถูกต้องณกรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดโดยเร็ว โดยกรมการขนส่งทางบก พร้อมอำนวยความสะดวก และยืนยันในกระบวนการขั้นตอนจดทะเบียนรถ หากมีเอกสารหลักฐานครบถ้วน สามารถดำเนินการจดทะเบียนรถได้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันทำการเท่านั้น และจะได้รับแผ่นป้ายทะเบียนรถ และเครื่องหมายการเสียภาษี ป้ายวงกลม เพื่อนำไปติดที่รถทันทีในวันที่นำรถมาจดทะเบียน หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมการขนส่งทางบก โทร หนึ่งห้าแปดสี่ ครับ
และทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้ครับ ท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการ ไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะครับ Auto Motor Thailand รวมถึง Facebook Fanpage ครับ Auto Motor Thailand เหมือนกันครับ ส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า auto world thailand dot com นะครับ กลับมาพบกับ Auto Motor Thailand ได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้าครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ